<coughs> ถ่ายคลิปว่า
ทักทายค่ะ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวปลา
<laughs> ทักทาย FC อยู่ทุกหม่องทุกบอนเด้อ
สบายดี
แม่บ่าวแพงก็มาซอยกัน มื้ออื่นงานสร้าง งานบุญพี่น้อง เอื้อยเพิ่นสิเฮ็ด ข้าวปุ้น
เฮ็ดโรงทาน
แม่นเฮ็ดข้าวปุ้นสู่พี่สู่น้องกินผู้มาเฮ็ดเวียกอยู่ในวัดวาอาราม แล้วก็สิเฮ็ดของหวานนำเด้อ ซอยกันเฮ็ดกินแลงนำอันนี้ต้มกล้วย ต้มกล้วย ต้มให้มันสุกเลยมื้ออื่นจังเฮ็ดบ่ยาก
มันนะเฮ้ยมือแหกะนั่นมือแหกะงามเลย
อันนี้ฮะ
หน้าผมมี
สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น หมอลูกบางใหญ่ฮะ
อ้าวยังจำอยู่
ต้มสุกโพดให้
มาแล้ว
ต้มสุกโพด
เออไปเลยว่า
ผู้ต้มมัน ผู้ทางใน เดี๋ยวสิเตรียมมันให้เซา แพงเฮ็ด แจ่ว ถ่ายคลิปไว้รัวๆพี่น้องเนาะ ลงบ่ทันก็สิลงนำหลังเด้อ ฝากติดตามทุกคลิปในเด้อพี่น้องเด้อ กับบางช่วงบางตอนก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะคันมัวแต่ถ่ายมันก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดเวียก <laughs> สลับ
มาแต่เช้ายังบ่ทันเมื่อ
สลับ สลับผลัดเปลี่ยนกันสลับผลัดเปลี่ยนกัน เดี๋ยวจับภาพแล้วก็สิไปอันหั่นพริกเตรียมเครื่องให้เซาแพงตำแจ่วซีฟู้ด ปั่นเอา สองหนุ่มยังบ่มาอยู่
ว่า
โอ้ยเฮ้ยคือโพดแต่สองหนุ่ม
ใกล้อะไรก็สิไปตามนั่นแหละ
ว้า
เขาบอกให้ไปสอกขาสอกแข้งยังสิไปตามเขาอยู่เขาว่าใจผู้หญิงเขาว่า
นาง
ใจมันยิ่งพี่น้อง
น่ะอยากไปนำเขา เขาสิไปอันเฮ็ดงานไปเท
แม่ไป
ไปเฮ็ดปูน นางน่ะอยากไปนำเขา เขาบ่ให้ไปนำ
เขาบ่ให้ไปมันสอขาถอดแข้ง
เธอน่ะใจผู้หญิงว่าซั่นบ่ต้องไปนำมันโสขาโสแข้งว่าซั่น
แม่ ต้องไปดอกเขาเจ้าว่า
เขาเว้านั่นน่ะบ่เฮ้ย
แม่ก็ได้คิดใกล้กับบ่ไปพี่น้องบ่เป็นหยัง
ไผเป็นคนเว้า เบาแพงหรือเบากับ
ไม่พอดาวเอาซื่อ
โอ้ย สุด
ดาวซื่อๆผู้ใหญ่ถ้าสิทำ
คิดน้อยใจ
เขาเบิ่งคลิปเขาเบิ่งคลิปเขาสิหายหาเรื่อง
น้อยใจ เขาจีให้เพิ่นแล้วเขาบ่ได้เว้าหยัง
เห็นว่าถ้าสิไปกัน
เฮ้ยเขาบ่ชวนเพิ่นเพิ่นละคิดไปเอง
เห็นว่าด้วย คิดไปเองพี่น้อง
โอ้ยสุดท้ายคิดไปเองเหน่าเอ้ย คิดว่า
ถ้าสิไป
จนได้ถามคุ้งว่าเป็นบ่าวกับมือบ่าวแพง
ก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง
บอกกลับหรือบ่แพงเว้าให้โตบัดบ่มีไผเว้าบาด
ดาวไปเองซื่อๆพี่น้อง
คิดไปเองเว้าไปเอง
ใจน้อย
เฮ้ยเขาบ่ชวนเพิ่นไปนำ
ชื่อเด้อพี่น้องเด้ออย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ว่าพ่อมวนพี่น้องเอ้ย
สั่งเด้เนาะ
ว่าพ่อมวน แต่แบกข่าวก็ยังแบกมาแล้วล่ะค่ะ แบกข่าวกับแบกมาก
คำมันอันน่ะก็ตำตองเอาเด้อคำมันอันเนี้ยอุ้ย
เออตามรัวเลย
เด้นี่ดิ
เจ้าเห็ดปลาเปื่อยโพด
ป้ายุ่งเลย
ต้มปลาเปื่อยโพดมันแคะยากที่เจ้า
เขาบอกว่าเราว่าเขาบอกเอาไปดำบ่
โอ
ดาวเธอ
้ ย
ปานนั้นอัน แม่เบากับตันว่าเฮ้ยมันฮักกะพูดได้ว่าสะโอ้ยปลาจนเอเลย
เออเฮ้ยค่าหนาก็ได้ด้วย
มันแป๊บเดียวมันก็สุกปลานี่
ปลานี่มันเปื่อยไว้อยู่
นะ
ของมันบอกแบกบอกแบกเลย
ผลงานไผผลงานไผต้มปลานี่
ยายดำ
จักแล้วน้ำการเบิดนี่แหละ
น่านน้ำกันว่าสะ
น้ำกัน
บ่ได้เบิ่งได้
ตั้งสามเตาเลยพี่น้อง สามเตาเลยเตาน้ำข้าวปุ้นเตา ต้มมะกล้วยเตาต
ดีๆเด้อจอย้
มหยังปลาดำตัวน่ะ
ถ้าพ่อเขาแล้วบ่ได้
ต้มตีนไก่
ต้มตีนไก่พี่น้องจัดหนัก จัดหนักเลยเอาเต็มหม้อไปเลยน้ำข้าวปุ้น
มันสอแล้วก็เอาป่นใส่กันโลดมันจะแดงมันก็นั่น
ว้าย
เอื้อยโฟเอื้อยอันพัดข้าวให้ลูกให้หลานกินติ ปลาอึกกระถึกอยู่ทางในพู อีหยังผู้ยืนซ้ำล้อมก็มี
อยากกินข้าวผัดเลย อยากกินข้าวแล้ว
ฮะ อยากกินข้าวโอ้เตามัน สูงเนาะปะเนาะ มันคนยากติจนเพียงหน้าเอิก มันบ่แม่นแนวตั้งเตาแก๊สแพงเอ้ย
ก็สิแม่นแต่ว่า
บ่แม่น อันมันแม่นตู้ไว้แก๊สได
ไม่หรอกกระทะสูงด้วย
อ๋อลูกกู
รถจะอย่าดื้อได้อลูก
ขึ้นไปยังลูก ทำข้าวผัด
ไม่มีผักเขียวใส่ก็เลยเป็น อุ้ยคะน้า เอาบ่เอ้ยคะน้า
โอ้ยจนผัดเลย
แล้ว โอ้ยนึกว่าบ่ใส่ ลืมว่าจะสิใส่คะน้าบ่เอ้ยซื้อมาจน เหลือแต่ลำ มันเหี่ยว
เดี๋ยวอันพักอันน่ะเอ้ยตรงเอาห้วยหนาเนาะ
ถ้าไม่งั้นก็มีแต่ว่าลวกแล้วก็เอามาใส่
แม่น
หั่นแล้วก็
เอาบ่แหละ
เอาบ่ลวกแป๊บเดียว สิใส่บ่
มันมีน้ำเดือดแล้วไม่ใช่เหรอน้ำต้มไก่นั่นน้ำต้ม
เอาน้ำต้มตีนไก่น่ะนั่งลวกโลด
บ่ฮาสิลวกอันลวก
เอาผู้ใดมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย มาแล้ว
โอ้ยถามหาปลาลูก
อ้าวผู้ใดมาอันน่ะ
อ่ะดูจ้าลูก
โอ้ยสบายดี
โอ้ย
พูนพูนสบายดี
จ้า สบายดี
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 ใช้น้องกระพิวสบายดีป้าลูกน้องเดียวน้องน้ำ
สบายดีสบายดี
โอ้
หนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งนี่เห็นแต่ในคลิปนี่มา
เอาสบายดียายก็ลูก
สบายดีจ้าโอ้ยจะแพงแท้ลูกเอ้ย
นานสบายดียายเอากอดยายกอดยาย
กอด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 
แพงแพง แพงยายลูกแพงแพงกันเอ้
เอาหอม
ย
เอาหอม
หอมป่าดูสิ
เอาแพงป้าลูกแพงป้านี
จะแม่นเนาะ
่ เอาแพงป้าลูกแพงป้า เออ
กาฟิว
โดย
ป้าทุจ้า
ตาสั่งแท้ๆได
นะ แม่ไปสายลูกแม่ไปสาย
แม่ไปใส่ลูก
แม่อยู่เพื่อนแม่อยู่
แม่ไปใส่ลูก
แม่อยู่เพื่อน
น้องหนึ่งแม่น้องหนึ่งไปใส่ลูก
ถามชื่อก่อนถามชื่อแม่ก่อน
แม่ซื้อหยังลูก
แม่ชื่อจิโก้
ถาม
แม่ซื้อหยัง
อ่ะบอก บอกใหญ่ดู
แม่ซื้อหยังลูก
แม่ชื่อหยังลูก ลืมไว้แท้ แม่ชื่อหยัง
แม่ซื้อหยังลูกวะ แม่
ไผละวะ
ชื่อไข่โอ้
ซื้อใบนะซื้อพอ
ครับ
แม่ไก่
แม่
แม่ไปหาหยังลูก เออลูก
แม่ไปหาหยังลูก
แม่
ลูกไข่มึงดู
ขายลูกไข่
แม่เพิ่นซื้อไข่ลูกไข่เพิ่นนะ
โอ้ อะไร ไม่สบายป่ะไอ
บ่เป็นหยัง
นะ ครับ
แม่ไปไสลูกแม่ไปไส
กินข้าวแล้วบ่ ห้ามกินข้าวแล้วบ่
โดยสิลูก
กินข้าว
ข้าวพัดได้ป้าพัดข้าวได้
เบิ่งอายได้อันนี้นะเบิ่งอายเบิ่งอาย
โอ้ กินข้าวผัดบ่
โดย
กินบ่กินข้าวผัดบ่
เพิ่นเป็นหวัดมันหนาวแฮงเด็กน้อยเป็นหวัดเป็นสาย
หนาวแห้ง หากบ่ได้ปลาดอกอันนี้เบิดมือเบิดเว้นใช่
ตะปูตะปู อันแม่เพิ่นไปเพิ่นไม่ร้องบ่
บ่
บ่
หูภาษาคือหยังนี่
เอาหูเรื่อง
เบิ่งสิเป้าของผากอันป้าซื้อหยังมา
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่พอโทรมานั่น
ป้า เป้าน้ำน้องบูมเป้าน้องไอ้บูมไปลูก อุ้ยเจ้าบอสที่อันนั้นเนาะ
มาครับแค่ไหมมาไป่
หนึ ง ใส่ลูก
มา
นี่ของน้องหนึ่งของน้องหนึ่ง ของน้องหนึ่งเอาทุจ้าก่อนลูก เอาทุยายผู้ลูกผู้หันไป หันไปเดี๋ยวนี่ยายผัดนี่ ทุ
ตู้
เอาทุลูกทุ เออทุ <laughs> เอาของน้องกะพิวกับน้องดิว
อันนี้ของใคร แบ่งได้ใช่ไหม
แบ่งแล้วคนละถุง
จ้า
แต่ใช้นางลงลูกขอบใจ ขอบใจป้าก็ลูกนี่ขอบใจป้ามัน ขอบใจเด้อป้า
ใจ
เออ เอ้ย
เอ้ยจะแม่นเนาะ
<laughs> ขอบใจแม่ใหญ่ลูกขอบใจใหญ่ <laughs> ขอบใจปากเกี้ยงเกี้ยงเนาะขอบใจแม่ใหญ่
รถหลายมากบอ
มักบ่ลูก
โดย
มัก
มาก ท่านนั้นนี่ก็แบ่งไม่แกะแล้วก็แบ่งกันเหมือนให้มันได้เหมือนกัน
อ๋อ เอาเบิ้งเอาให้ ยายแกะก่อนลูกเอาแกะแบ่งกันทำจังคือกันอ่ะ
ได้รถได้สลางเนาะ
เออ
อ่ะจังได้ผู้นั้นสิออกมาเห็น
สูเนาะ
ผู้นั้นน่ะเต็มเข่งแล้ว หักบ่ได้เด้
นะ
เอาใส่ ใส่นี่ลูก
ใส่
ใส่ไว้พิว
อ่ะ
ใส่
ใส่ แล้วก็
เออนั่นล่ะ
ใส่จังน้อยเสียส่วนแบ่งนะฮะ คันผู้นั้นออกมาเห็นค่ะ มาแบ่งให้ไอพิวน้ำอันนี้ได้สี่พอดีเล่นกับน้องดิว
อ่าอ่า
บ่ เอามาใส่นี่ซองเอ้ย
เออ
เอาคือได้แมคโครเบิดซองอ่ะเออรถเคนก็แมคโคร มันเป็นสูตรมันได้ไอ้นั่น
เออเป็นชุดก็จะว่าแบ่งให้มันเหมือนกันอ่ะโตมาอย่างนี้
เออ เออ
อ่า
เออ
จะได้มีเหมือน
อ่ะขอบใจขอบใจแม่ใหญ่ลูกขอบใจงามๆ
ใจ
<laughs> อ้าวไปตาขันแขวก็ยังดี
จับแผนนี่ของขวัญไงคนน่ารัก
<laughs> ขอบใจ
ของขวัญคนน่ารัก
โอ้ เธอพูดโอ้ยเด็ดเต็มทง
เอาไปให้แม่ใหญ่ไรไป
เอ้ย ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ยดีใจ เพิ่น
บอสมา
อ่ะ กะยากะยาหิวเอาลูก
แค่เจ้าเลย
ขอบใจ เสียงเพิ่น
กำลังเล่นเลยขอบใจ ขอบคุณละลายสิลูกว่าลูก
ขอบคุณเด้อลูกขอบคุณภาษาไทยเด้อ
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณแม่ใหญ่
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณ ใจ
ครับ
ขอบคุณขอบใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาว่าลูก
ขอบคุณครับ
<laughs>
ว่าไปไหน
ขอบคุณครับ
เป็นตาสร้าง
เฮ้
หอมป้าและหอมป้าและ
ย สุดยอดเลย
เอากอดป้าดู
ใหญ่ใหญ่
เอากอดป้าดู
เอาแพงใหญ่ซะลูกแพงใหญ่ถ้าใหญ่ซื้อรถให้บักคำเด้แพงใหญ่ผัดซะนะกอดกอดแพงกัน
มาก
แพงกัน
เอากอดป้ากอดป้า
เอาแพงกัน
กอดป้า
เอาแพงกัน
เป็นเนาะอันตอนน้อยๆนะเสียงหายอะไรเวลาป้าเมาถ่ายคลิปแล้วได้ยินเสียงแล้วแว่แว่แว่กับคลิป
ให้ เว้าเก่งแต่แท้อย่าไปตาชักเลย
มาเห็นตัวจริงกันยังปีหลึงบ่
หนาวติเนาะแข้ง
เอาแพงปลาเมาดู
ขาเขาแตก
แพงปลาเมาดูดูใช่
แพงป้าเมานั่นน่ะแพงป้า
แพงป้าเมาไป
แพงปลาเมา
เมา
กันหนาวกับสองโตสอนเลย
แพงปลาเมา
พ่อพนัสันตุดๆแต่เกิดยูริยังขักแล้วดุม
กระโต
ยูริ
คันแพงละเพิ่นกอด
สั่นกว่านี้ หนาถึงมึงเพราะอ้วนที
เพราะอันนั้นแหละ
ลาดีใจบ่ลูก
ดีใจบ่ลูก
เอาว่า
ดีใจบ่
ดีใจหลายสิลูก
ดีใจบ่
ดีใจหลายสิ
ดีใจบ่ลูก
มีอะไรนำ
เอาว่าลูกว่า ดีใจหลายสิ
พอแล้ว มันบ่ไปทำบ่นางฮะอย่าปั่นใส่หลายติปั่นทีละหน่อย
บ่แมนมันบ่เต็มที่มัน
ว่าซั่นบ่
มันเบิดเลยเด้ ฮันน่ะ พ่อแหละ
ได้อยู่บ่
เอาแหลกๆเด้อ
โอ้ยเขาตำบ่แหลกกันยังได้กันยังอันน่ะ
หั่นได้อยู่
เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อยาวๆละคลิปกะ เบิ่งความน่าฮักของหลานๆมาหับของขวัญของผาก
ดิวได้จ้ะดิวขอบคุณป้าแล้ว
ขอบ ดิวน้องพิวมาเอา
อ้าว
บ่อยากว่าได้อันนั้นน่ะ
ยามมาลูกหลาน
บ่คือหนึ่งได้
จะไปกีบใหญ่
ดิวบ่มาบ่
มานำกัน
ดิวกับมา
พอกันคลิปหน้าเด้อขออวยชัยให้พรพี่พัดจงมีสุขภาพแข็งแรงพร้อมด้วยครอบครัว
ใจละลายเนาะ
เอ้ยขอบใจหลายๆ
ขอบคุณครับเอาขอบคุณครับก่อนบาทเดียว
กดกลุ่มกราฟ
เว้าบ่อยากเป็น
โอ้ยขอบคุณครับ
เอา ลำ พังลำพังก่อนลำก่อน ลำดู ลำก่อน
ขอบคุณกราบ
นะ
โอ้ยจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อจะมันซาตาสั่งเด้
หยุดใหญ่
บายบายบายบา
บายบายบายส่งจูบก่อนนั่นเด็ดน่ะ
ย บายบา
บาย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 ส่งจูบ
ย
อ่ะบายบายบายพร้อมนะไหม